ข่าวจริงข่าวชัวร์เช็คแล้วจากคุณอนุวัตจัดให้นะครับผมวันนี้ก็มีข่าวดีมาฝากอีกแล้วนะครับ
ทันข่าวทันเหตุการณ์ กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว 3TV เอาไว้เลย
สำหรับวันพรุ่งนี้ 8 มกราคม 64 นะครับผมขอไปครับ 8 มกราคม 2564 นะครับผมมีเงินเข้าสามารถกดเป็นเงินสดได้เฉพาะกลุ่มนี้เท่านั้นนะครับผมข่าว 3TV ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอย่างเป็นทางการนะครับผมก็วันนี้มากันพร้อมกับข่าวดีและก็สาระดีๆอีกแล้วนะครับใครที่ติดตามช่องข่าว 3TV เอาไว้นะครับก็จะได้รับข่าวดีทุกวันนะครับผมไม่ว่าเป็นคนจนคนแก่ผู้พิการเด็กแรกเกิดหรือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจชาวนาเงินช่วยเหลือนะครับล่าสุดเนี่ยก็ขอให้มีคนตามเรื่องชาวนานะครับชาวนาก็ตามให้แล้วนะครับแต่ก็มีลุ้นเยียวยานะครับผมแต่วันนี้ขอเอาเรื่องนี้ก่อนนะครับพรุ่งนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับผมก็คือวันที่ 8 มกราคมเนี่ยจะมีเงินเข้านะครับผมไม่ว่าเป็นผู้พิการเด็กแรกเกิดหรือว่าผู้สูงอายุนะครับผมอ่ะก่อนเข้าเรื่องนะครับขอถามอีกนิดนึงนะครับผมทุกวันเนี่ย ท่านผู้ชมเนี่ยที่มาฟังเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนแก่ก็ดีผู้ถือบัตรคนจนก็ดี นะครับมีความเดือดร้อนอะไรบ้างนะครับช่วยเม้นใต้คลิปวิดีโอนี้หน่อยนะครับผมแล้วก็อยากให้ช่วยเหลือในด้านไหนเม้นเลยใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเผื่อคนในรัฐบาลเขาผ่านมาเห็นนะครับ เม้นทุกคลิปนะครับผมย้ำว่าอยากให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยถ้าผมลงคลิปไหนให้เม้นทุกๆคลิปเม้นซ้ำกันก็ได้ไม่เป็นไรนะครับขอให้มันโผล่ทุกคลิปนะครับผมอย่างน้อยคนในรัฐบาลเนี่ยเขาต้องมาหยิบยกคอมเมนต์จากช่องข่าว 3 TV เพราะว่า เป็นเสียง เดือดร้อนเสียงขอความช่วยเหลือจากประชาชนจริงๆนะครับ เพราะว่าเสียงจากประชาชน ส่วนใหญ่แล้วนะครับจะไม่สามารถส่งถึง ทางรัฐบาลหรือครม.ได้นะครับแต่ถ้าประชาชนช่วยกันเม้นใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วก็ช่วยกันแชร์ออกไปนะครับทำให้คลิปวิดีโอนี้ไปเตะหูเตะตาเจ้าหน้าที่รัฐเขาอาจจะเข้ามาส่องดูแล้วก็หยิบยกคอมเมนต์ตรงนี้ ไปเข้าที่ประชุมเข้าที่สภานะครับ และคัดกรองนะครับว่าเป็นความเดือดร้อนเป็นความต้องการของประชาชนจริงๆนะครับก็ช่วยกันเม้นเลยใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผม นะครับ มาถึงเรื่องของเราดีกว่านะครับผมพรุ่งนี้มีเงินเข้านะครับเดี๋ยวลองฟังคลิปก่อนนะครับฟังคลิปจากคุณอนุวัฒน์ก่อนนะครับว่าจะมีเงินอะไรบ้างเข้ามานะครับผม ลองรับชมดูครับ
มีปากกากันไหมครับ ผมได้ตารางการจ่ายเงินให้กับผู้พิการ มาแล้วนะครับ ถ้าเป็นเดือนธันวาคมจดนะครับ ธันวาคมเงินจะโอนให้วันที่ 9 ธันวานะครับ มกราปี 64 โอนให้วันที่ศุกร์ที่ 8 มกรากุมภาพันธ์ปี 64 โอนให้ 10 กุมภานะครับ มีนาคม 64 โอนให้ 10 มีนาคม เมษายน 64 โอนให้ 9 เมษายน พฤษภาคม 64 โอนให้ 10 พฤษภาคม มิถุนายน 64 โอนให้ 10 มิถุนายน กรกฎาคม 64 โอนให้ศุกร์ที่ 9 กรกฎาคม สิงหาคม 64 โอนให้ วันที่ 10 สิงหาคม และกันยายน 64 โอนให้วันศุกร์ที่ 10 กันยายน นี่คือตารางการจ่ายเงินเบี้ยให้กับคนพิการ ส่วนเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมมาบอกให้ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ฝากจดแล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ
โอเคครับผมจบไปแล้วนะครับคลิปจากคุณอนุวัฒน์นะครับผมก็ขอขยายความนิดนึงนะครับผมก็สามารถไปติดตามคุณอนุวัฒน์ได้ที่ TikTok เลยนะครับอัปเดตข่าวสั้นกระชับทันใจนะครับผมอันนี้ผมเป็น FC พี่เขาเลยนะครับผมนี่โคตรชอบเลยนะครับเพราะว่าเป็นคนเดียวแล้วมั้งที่ผมรู้สึกว่าน่าเชื่อถือแล้วก็กรองข่าวดีที่สุดนะครับในตอนนี้นะครับก็วันนี้ก็เป็นคลิปของเมื่อวันที่ 17 นะครับเดือน 11 2563 แล้วนะครับแต่เป็นคลิปการโอนเงินนะครับผมก็คือวันที่ 8 มกราคม 2564 เนี่ยจะมีการ มีโอนเงินเข้าของผู้พิการนะครับผมผู้พิการเนี่ยจากที่เคยได้800เนี่ยก็จะได้เป็น 1,000 นะครับเพราะว่ารู้สึกว่า คนที่ได้เข้าบัญชีธนาคารปกติ800ก็ได้แล้วแต่ผู้พิการที่มีบัตรคนจนเนี่ยก็จะโอนเข้าที่บัตรคนจนอีกทีนึงนะครับสำหรับเด็กที่ยังไม่มีบัตรคนจนก็จะโอนเข้าบัญชีโดยตรงเลย800 บาทนะครับแล้วก็พี่เขามีการบอกว่า ส่วนเรื่องของเงินอุดหนุนเด็กเงินผู้สูงอายุเนี่ยเดี๋ยวเขาจะหามาให้ไม่เป็นไรวันนี้ผมหามาให้แล้วนะครับอัปเดตให้เลยนะครับผมก็จากพม.นะครับคุณจุติไกรฤกษ์นะครับผมรมว.พัฒนาสังคมนะครับหรือว่าสายด่วนพม.นะครับสามารถโทรไปขอความช่วยเหลือได้เลยนะครับผม1300นะครับเฉพาะคนที่มีปัญหานะครับผมก็มีการอัปเดตนะครับ ผมจะอ่านให้ฟังแล้วกันนะครับเงินอุดหนุนเด็กนะครับออกวันศุกร์ที่8มกราคม600บาทต่อเดือนนะครับผมส่งคำขอร้องเงินอุดหนุนบุตร 1,976,794 รายนะครับผม เป็นจำนวนทั้งสิ้นโอ้โหพันกว่าล้านบาทนะครับผม ธนาคารจะ โอนเข้าบัญชีผู้มีสิทธิ์ในวันศุกร์ที่8มกราคม64นี้ก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับ แล้วก็ในรอบต่อไปนะครับในเดือนถัดไปนะครับก็เหมือนที่คุณอนุวัฒน์พูดไว้นะครับผมก็จะเข้ามาใน วันที่10กุมภานะครับผม64นะครับแล้วก็วันที่10มีนา64นะครับแล้วก็วันที่9เมษายน64แล้วก็วันที่10พฤษภาคม64แล้วก็วันที่10มิถุนายน64นะครับแล้วก็กรกฎาคมเข้าวันที่9 64นะครับผม แล้วก็เดือนสิงหาเข้าวันที่10นะครับผมแล้วก็เดือนกันยาเข้าวันที่10 64นะครับผม ก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับขอบอกไว้ก่อนว่าเงินตรงนี้อาจจะคลาดเคลื่อนโอนช้าหรือไวนะครับขึ้นอยู่กับวันหยุดและเหตุการณ์ต่างๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์อะไรหรือว่าโควิดก็ดีอะไรก็ดีนะครับเข้ามาแทรกบ่อยๆนะครับแต่ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ มีพ่อแม่พี่น้องถามมานะครับทำไมไม่ได้ 1,000 เหมือนสงเคราะห์บุตร ต้องขอบอกเลยนะครับว่าเงินตรงเนี้ยแยกกันนะครับเงินสงเคราะห์บุตรนะครับเขาปรับให้เป็น 1,000 แล้วส่วนเงินอุดหนุนบุตรเนี่ยเขายังเป็น600อยู่นะครับแต่ไม่แน่นะครับถ้าใครอยากได้ให้มันปรับ 1,000 นะครับช่วยกันเม้นช่วยกันแชร์นะครับเผื่อเจ้าหน้าที่รัฐเขาผ่านมาเห็นนะครับเขาได้หยิบยกไปบ้างนะครับ ไหนๆก็ปรับสงเคราะห์บุตรแล้วแล้วทำไมไม่ปรับเงินอุดหนุนบุตรด้วยนะครับเพราะว่า2ตัวนี้เป็นคนละส่วนกันนะครับต้องเข้าใจนะครับอย่าเอามารวมกันนะครับ ได้รับ600ตามปกตินะครับผม นะครับผมขอเสริมนิดนึงนะครับผมบางคนยังไม่รู้นะครับว่าพม.คืออะไรนะครับผมแต่ผมเห็นตั้งแต่คุณจุติไกรฤกษ์เข้ามาทำงานเนี่ยผมก็เริ่มเห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับสายด่วน1300เนี่ยโทรไปเลยนะครับเขามีทุกจังหวัดนะครับถ้าจังหวัดไหนไม่มีเขาก็มีจังหวัดใกล้เคียงนะครับแล้วก็มีหน่วยงานเข้าไปช่วยเหลือได้ทันทีนะครับผมอย่างเช่นนะครับเด็กมีปัญหาครอบครัวแตกแยกเด็กถูกรังแกถูกทารุณหรือว่าไม่มีเงินใช้ผู้สูงอายุอยู่คนเดียวไม่มีใครดูแลนะครับสามารถโทรมาเบอร์นี้ได้เลยนะครับส่วนใหญ่แล้วพม.จะเข้าไปช่วยเหลือทุกพื้นที่เลยนะครับผมในประเทศไทยนะครับ ถือว่าเป็น หน่วยงานที่แบบว่าได้คุณภาพที่สุดละที่ผมเคยเจอมานะผมยอมรับเลยนะครับเพราะว่าผมเพิ่งเห็นกับตาน่ะในจังหวัดที่ผมอยู่เนี่ยผมเห็นรถตู้สายด่วนพม.1300เนี่ยวิ่งเข้าไปช่วยเหลือคนแก่นะครับผมโดยการบางทีก็มอบเงินให้ 2,000 เอาแพมเพิร์สให้หรือว่าส่งโรงพยาบาลอะไรเงี้ยเขาจัดการให้หมดเลยนะครับผมอยากให้พ่อแม่พี่น้องอ่ะ save เบอร์นี้ไว้1300นะครับมีปัญหาทางด้านสังคมเนี่ยสามารถติดต่อได้เลยพม.นะครับผมทุกจังหวัดนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณคุณจุติไกรฤกษ์ด้วยนะครับ นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับขอฝากไว้นะครับเบอร์สำคัญเนี่ยให้จดไว้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลปีใหม่ก็ดีหรือว่าอะไรก็ดีนะครับอย่างเช่น191เนี่ย เป็นการต่อตรงนะครับของตำรวจนะครับเหตุด่วนเหตุร้ายนะครับผมแล้วก็199นะครับเหตุไฟไหม้นะครับผม1193นะครับ แล้วก็1192นะครับ1155นะครับ1169นะครับผู้ป่วยฉุกเฉินนะครับผม ก็สามารถเซฟเอาแล้วก็โทรไปได้เลยนะครับเมื่อขอความต้องการหรือว่าขอความช่วยเหลือนะครับไอ้ตรงนี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็ผมขอย้ำอีกทีนึงนะผมอยากจะย้ำให้พ่อแม่พี่น้องได้รู้นะครับว่าทุกวันเนี้ย เราเดือดร้อนเรื่องไหน อยากให้รัฐบาลช่วยเหลือในด้านไหนนะครับแนะนำว่าให้เม้นใต้คลิปวิดีโอนะครับผมแล้วก็กดแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับให้มันไปถึงหูถึงตารัฐบาลนะครับผมเพื่อที่เขาจะได้หยิบยกคอมเมนต์ของท่านเนี่ยไปเข้าที่ประชุมเข้าที่คม.เข้าที่สภานะครับ เพราะว่าเป็นเสียงจากประชาชนจริงๆนะครับบางทีเราพูดมั่วๆด่าไปมั่วๆอย่างนั้นมันไม่เกิดประโยชน์นะครับช่วยกันเม้นปัญหาของท่านนะครับแล้วก็ความช่วยเหลือที่ต้องการนะครับใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็กดแชร์ออกไปนะครับ เพราะว่า หนึ่งปัญหา ของท่านอาจจะซ้ำกับคนนับร้อยนับพันนะครับ เพราะว่าเราก็คือคนจนเหมือนกันนะครับผมต้องการความช่วยเหลือเหมือนกัน เราเป็นคนไทยเหมือนกันนะครับ จุดนี้ต้องยอมรับว่าต้องช่วยเหลือกันและกันนะครับ อย่ามองข้ามกันนะครับ ช่วยกันเม้นช่วยกันแชร์นะครับผม ถ้าใครมีคำถามหรือข้อสงสัยนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมแนะนำว่าให้คอมเมนต์ไว้เลยนะครับผมแล้วเราจะมาตอบคำถามเป็นคลิปวิดีโอในคลิปหน้านะครับ ยิ่งคุณเม้นเราก็จะยิ่งผลิตคลิปออกมานะครับ เพื่อเป็นการตอบคำถามให้พี่น้องนะครับ บางคนบอกว่าเม้นแล้วทำไมไม่ตอบคอมเมนต์นะครับ ไม่ต้อง ว่ากันนะ เพราะว่าตอบไม่ไหววันหนึ่งอ่ะเม้นเป็นร้อยเป็นพันนะครับ ไม่สามารถตอบไหวจริงๆ แต่สามารถอ่านหมดนะครับ ไล่อ่าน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 แล้วก็รวมคำถามมาแล้วก็ทำเป็นคลิปวิดีโอออกมาอย่างเช่นคลิปนี้นะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องข่าว 3TV ทั้ง YouTube Facebook เอาไว้เลยนะครับ เพื่อที่ท่านจะไม่ได้พลาดสิทธิโอกาสนะครับ ไม่ว่าเป็นคนจนคนแก่ผู้พิการเด็กแรกเกิด หรือว่าชาวนาการกระตุ้นเศรษฐกิจเงินสงเคราะห์บุตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวนาหรือว่าเงินเยียวยาอะไรต่างๆนานาก็ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้นะครับอ่ะเดี๋ยวคลิปถัดไปน่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับเงินเรื่องเยียวยานะครับ เพราะว่ามีคนขอมาเยอะว่าเป็นข่าวจริงหรือเปล่าช่วยเช็คช่วยตามให้หน่อยนะครับผมได้เดี๋ยวผมจัดให้นะครับผม สำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว 3 ทีวีไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็ก ผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆ ที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว 3 ทีวีได้แล้วที่ไลน์แอดสามารถสแกน QR Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว 3 ทีวีหรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า @782EFLUL แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว 3 ทีวีได้เลยนะครับ ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว 3 ทีวีเอาไว้เลย